เธออยากฟังไหม ฉันมีอะไร อยากจะบอกที่เธอเคยถามเฝ้าถามกันเรื่อยมา มันคือสิ่งไหน ที่ทำให้หัวใจฉันมีค่าตลอดเวลาคือสิ่งนี้ เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจ ของฉันมีความสุขใจได้อย่างนี้ สิ่งที่ดีที่สุด คือการได้พบเธอ ได้ดูแลเธอได้รักเธอหมดใจ อยากบอกเธอสักหน่อย บอกให้เธอรู้ใจ ว่าโชคดีแค่ไหนได้พบคนอย่างเธอ ได้ยินใช่ไหม นั่นคือความใน อยากจะบอกตลอดเวลาคือสิ่งนี้ เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้หัวใจ ของฉันมีความสุขใจได้อย่างนี้ สิ่งที่ดีที่สุด คือการได้พบเธอ ได้ดูแลเธอได้รักเธอหมดใจ อยากบอกเธอสักหน่อย บอกให้เธอรู้ใจ ว่าโชคดีแค่ไหนได้พบคนอย่างเธอ
ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ
แม่ดีใจจังเลยอะว่าเทียนมันไม่ใช่ สี่สิบแปด เล่ม
ดี อย่ามีเรื่องร้าย
ค่ะ Make a wish ก่อนนะคะ ขอให้เรารักกันไปอย่างนี้ตลอดแล้วก็คิดถึงกันไปตลอดรักกันไปนานๆตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี ขอให้ทุกคนร่ำรวยขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกๆคนนะคะ
และนี่คือของขวัญนะคะในนามของแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่มอบให้กับแม่แอนค่ะ
อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ได้แต่มองขอบฟ้าที่มันห่างไกล ถึงแม้เราจะไม่ได้พบเจอกันอย่างไร มีหลายสิ่งเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่เธอยังเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างใจ ยังเก็บเธอไว้อยู่ในใจฉัน ไม่ว่าตอนลืมตาหรือว่าในฝัน และแม้ว่านานแค่ไหน เรื่องราวของเธอและฉัน ที่อยู่ในใจของฉัน นิรันดร์
โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนผัน และตัวของฉัน ไม่อาจอยู่เคียงข้างเธอ อย่างนี้ฉันอยากจะขอ เมื่อไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอ ได้เจอ แต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ดูแลตัวเองให้ดี
ทุกคน ทำให้หรือว่าคิดถึงหรือว่าเขียนอยู่ใน ในสื่อทุกอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าอันมีอันมีเวลาอันมีโอกาสเนี่ยอันได้เห็นตลอดทุกๆอันนะคะแต่ว่าบางทีแบบด้วยความที่ งานแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วบทก็ค่อนข้างยาวโอกาสที่แบบว่าจะแบบจะตอบหรือจะกดไลค์หรือจะอะไรทุกคนเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกคือว่าแอนเห็นและแอนก็ รับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่ทุกคน ส่งความรักให้แล้วก็ส่งความปรารถนาดีให้ในทุกๆครั้งที่เวลาเราเจอกันเพราะว่า หลายๆคนอาจจะบอกว่าชอบรอยยิ้มของแม่เห็นแม่แล้วมีกำลังใจแต่แอนก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่แอนได้รับจากทุกๆคน มันก็เป็นกำลังใจให้แอนเหมือนกันแต่ว่าความรักความปรารถนาดีที่ทุกคนมอบให้ รับได้เสมอแล้วก็อยู่ในใจของแอนอยู่ตลอดเวลานะคะก็ ก็ขอให้เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะ รักทุกคนมากๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับแม่แอนด้วยค่ะ และต่อไปอ่ะ Little Heart Little Heart แบบเท่แบบมีความสุขเลยนะคะ
อยากบอกเธอสักหน่อย บอกให้เธอรู้ใจ ว่าโชคดีแค่ไหนได้พบคนอย่างเธอ สิ่งที่ดีที่สุด คือการได้พบเธอ ได้ดูแลเธอได้รักเธอหมดใจ อยากบอกเธอสักหน่อย บอกให้เธอรู้ใจ ว่าโชคดีแค่ไหนได้พบคนอย่างเธอ